อาจารย์คะก่อนหน้านี้ที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ของกิ่งทองใบหยกแล้วก็เทนเดอร์นาของอาจารย์มีปัญหาอะไรบ้างคะ
ก็คือมีปัญหาข้าวดีดแล้วก็หญ้าพุ่มพวงค่ะ ขึ้นเป็นจำนวนมาก คือเราคุมไม่อยู่ค่ะ คือข้าวดีดเนี่ยสูงกว่าข้าวเราเป็นจำนวนมากเลย แล้วพอผลผลิตที่ออกมาก็คือข้าวดีดไม่ได้เกี่ยวค่ะ ข้าวที่มีก็คือเสียหาย นาที่เราทำนี่คือจำนวนหกไร่ เราได้แค่สองตัน
สองตัน
ค่ะ นานาเราหกไร่ค่ะ แต่เราได้ข้าวแค่สองตัน ก็คือที่เหลือเป็นข้าวดีดหมดเลยค่ะ แล้วก็หญ้าด้วย แต่หลังจากที่เปลี่ยนวิธีการทำมาใช้ชุดของใบหยกเนี่ยค่ะ นั่นแหละ เราก็ปีนี้คือเราอาจจะยังไม่ได้เก็บเกี่ยว แต่ว่าในภาพรวมก็คือดีขึ้น คือเราเห็นข้าว เห็นผลิตภัณฑ์ที่เราจะได้เก็บเกี่ยวมากขึ้นค่ะ ไม่ได้มีแต่หญ้าอย่างเดียวค่ะ อันนี้ก็คือแบบเราจะได้ติดตามกันตอนต่อไปนะคะ
แล้วก่อนหน้านี้อาจารย์ลงทุนกับนานะคะราคาประมาณที่ลงทุนนะคะกี่บาทคะต่อไร่
ต่อไร่ก็คือประมาณสี่พัน
แล้วหลังจากใช้ไปแล้วตอนนี้ลงทุนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้คืออาจจะยังไม่ได้คำนวณเพราะว่าการคำนวณคือจะคำเราจะคำนวณถึงเก็บเกี่ยว ค่ารถเกี่ยวด้วยค่ารถขนอีกค่ะ คืออันนี้เรายังไม่ได้คำนวณสรุปไปถึงขนาดนั้น ก็คือเรายังไม่ได้ปิดบัญชีค่ะ แต่อันนี้คือถามว่าต้นทุนลดไหมก็ลดลงไปเยอะด้วยราคาปุ๋ยค่าปุ๋ยที่เราไม่ต้องสู้กับราคาปุ๋ยที่แพงตามท้องตลาด คือด้วยที่เราเอามาคือใบหยกที่มีราคาถูกกว่าค่ะเราแต่ถามว่าเราใส่จำนวนเท่าเดิมไหมเราก็ใส่จำนวนเท่าเดิม คือเราเคยใส่ปุ๋ยเคมีสองกระสอบ เราก็ใส่ใบหยกสองกระสอบ คือในจำนวนกิโลที่เท่ากันค่ะ เคยใส่หนึ่งร้อยกิโลอ่ะอันนี้เราก็ใส่หนึ่งร้อยกิโลค่ะ แต่ผลผลิตที่ได้คือข้าวดีดเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นค่ะ ข้าวดีดเราสู้กับข้าวเราไม่ได้ แต่แต่ก่อนคือที่ใช้เคมีคือข้าวดีดแข็งแรงมากและกินปุ๋ยไวและโต ควบคุมข้าวเราได้เลย บีบข้าวเราจนข้าวเราตายหมด ข้าวดีค่ะตายหมด แต่ตอนนี้คือหลังจากที่ใช้ใบหยกทำให้ข้าวเราเนี่ยสู้กับข้าวดีดได้ ข้าวดีดโตช้า แล้วก็ลดน้อยลงค่ะ ส่วนเอ่อวัชพืชหญ้าค่ะ คือขึ้นไม่ทันเลยค่ะ คือขึ้นไม่ได้เนี่ยค่ะ เป็นความประทับใจของเรา อันนี้คือครั้งแรกค่ะ ที่เราเสี่ยงกัน เราไม่รู้ว่าความจริงคือมันดีหรือไม่ดี คือเราก็เสี่ยงกัน เอาจับตามคำที่คนอื่นเขาแนะนำเราเห็นคนอื่นเขารีวิว เราก็ลอง คือเราก็เสี่ยง เพราะว่าปีที่แล้วคือ เราทำตามที่เราเคยทำแล้วมันไม่ได้ ปีนี้เราก็เลยขอปรับเปลี่ยนดู มันอาจจะดีบ้างหรือไม่ดีบ้าง แต่ว่าสิ่งที่เราได้มันดีขึ้น เราก็ดีใจค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ดีกว่าครั้งที่แล้วเยอะมากค่ะ
สุดท้ายแล้วอยากให้อาจารย์ฝากบอกเพื่อนๆชาวเกษตรกรหน่อยค่ะ ที่กำลังลังเลใจอยู่ว่า เอ๊ะจะมาใช้ใบกิ่งทองใบหยกดีไหมยังไงช่วย อาจารย์ช่วยให้ความมั่นใจแก่เพื่อนๆชาวเกษตรกรหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็คือว่า เราอ่ะจะให้มาใช้เลยก็ไม่ได้ แต่ถ้าเราได้ลอง ลองเสี่ยง คือเราอาจจะไม่ได้ใช้ของเขาร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราได้ทดลอง อะไรมันจะเกิดขึ้นคือเราใช้ปุ๋ยอยู่แล้ว ทุกอย่างมันย่อมดีขึ้น ถ้าเราปรับเปลี่ยนวิธีเราจะใช้วิธีเดิมๆ แล้วผลผลิตเราก็เท่าเดิม เราลองมาเปลี่ยนดูวิธีใหม่ดูไหม ค่ะ ผลผลิตเราอาจจะได้มากขึ้น ทุกอย่างขึ้นกับการทดลองค่ะ ถ้าใจเราได้อะไรก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ